คิม มิน-แจ จากฮีโร่ชาวเกาหลีสู่คนทรยศ หากจะหาแข้งชาวเอเชียที่ฟอร์มดีในชั่วโมงนี้ เชื่อว่าจะมีชื่อของคิม มิน-แจเป็นหนึ่งในนั้น ปราการหลังเกาหลีใต้ย้ายจากเฟเนบาเช่มาร่วมถิ่นนาโปลีในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยจำนวนเงินกว่า 19.5 ล้านยูโร พร้อมเซ็นสัญญาถึงปี 2025 และมีออปชั่นขยายสัญญาเพิ่มจากเดิมอีก 2 ปี ช่วงแรกที่ดีลนี้เกิดขึ้น คิม มิน-แจถูกตั้งคำถามมากมายจากสาวกเนเปิลทั้งเรื่องฝีตีนที่จะมาทดแทนอดีตกำแพงคนสำคัญของเขาอย่างคาลิดู คาลิบาลีกองหลังทีมชาติเซเนกัลที่เลือกย้ายไปร่วมทีมเชลซีก่อนหน้านี้ไหนจะความบาดหมางเรื่องเชื้อชาติจากปมแค้นฟุตบอลโลก 2002 ระหว่างเกาหลีใต้กับอิตาลี แม้เวลาจะล่วงผ่านมานานกว่า 20 ปี แต่คนเมืองมักกะโรนียังลืมบาดแผลนี้ไม่ลง สุดท้ายคิมไม่สนใจคำวิจารณ์เหล่านั้น เขาโฟกัสกับผลงานในสนามเป็นหลัก ลูเซียโน สปาเลตติ จับคิมยืนเป็นแนวรับคู่กับอามีรามานีแข้งชาวโคโซโว แต่ผลลัพธ์กลับออกมาดีเกินคาด ทั้งสองช่วยกันปัดกวาดเช็ดถูหลังบ้านอย่างเนียนตา ไม่ใช่แนวรุกคู่แข่งบุกเข้ามาปู้ยี่ปู้ยำได้ง่ายๆ แม้เกมรุกนาโปลีจะขึ้นชื่อความโหดเหี้ยมในปีนี้ แต่เกมรับกลับเป็นหัวใจสำคัญของพวกเขาเช่นกัน หลังเสียไปเพียง 16 ประตู ปัจจุบันน้อยสุดในลีก แง่แหละส่วนหนึ่งมาจากความยอดเยี่ยมของคิม มิน-แจ ฤดูกาลนี้เขาลงเล่นไปทั้งหมด 35 เกม พลาดลงสนามเกมเดียวนัดพบสเปเซียนอกจากมาตรฐานฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวา สิ่งที่หลายคนเห็นพ้องต้องกันคือการยกระดับคาดการเล่นขึ้นมาเป็นกองหลังระดับโลก เจ๋งถึงขั้นถูกนำไปเปรียบเทียบกับเวอร์จิล ฟานไดค์เลยทีเดียว นั่นทำให้ที่ผ่านมาชื่อคิม มิน-แจตกอยู่บนหน้าสื่อบ่อยครั้ง หลายสโมสรพร้อมประเคนเม็ดเงินก้อนโต ดึงเขาไปร่วมทัพในตลาดซัมเมอร์นี้ ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดรวมไปถึงลิเวอร์พูลเมื่อตัวนักเตะผลงานดีเป็นที่รู้จักคนที่ภาคภูมิใจไม่แพ้กันคือประชาชนเกาหลีใต้ ชาวโสมขาวเป็นดินแดนที่ให้ความสำคัญกับนักกีฬาและนักแสดงอย่างสูงมาก พวกเขาพร้อม support อย่างสุดกำลัง ยิ่งหากบุคคลดังกล่าวมีสัญชาติเกาหลีด้วย อย่างไรก็ตามความรักมากก็มาพร้อมการเกลียดมากเช่นกัน แม้เกาหลีใต้จะเป็นชาติที่พัฒนาแล้วมีเทคโนโลยีลุดหน้าไปไกลหลายอุตสาหกรรม แต่สิ่งที่ยังฝังในจิตใจชาวโสมขาวคือความเป็นชาตินิยม ประชาชนส่วนใหญ่ให้ความสำคัญกับประเทศชาติมาก และไม่โอเคหากจะมีใครสักคนกล่าวโจมตีหรือไม่ให้เกียรติบ้านเกิดเมืองนอนของเขา ซึ่งมันคงไม่ใช่เรื่องแปลกหากคนที่ไม่ให้เกียรติคือคนเกาหลีใต้แท้ๆเสียเอง ใช่ผู้เขียนกำลังหมายถึงคิม มิน-แจ จากฮีโร่ที่แฟนชาวเกาหลีแห่ปาใจให้ เวลานี้เขาต้องอยู่กับการโดนโขกสับก้นด่าจากคนชาติเดียวกัน ชนวนเหตุเกิดจากช่วงพักเบรกทีมชาติที่ผ่านมา ทีมชาติเกาหลีใต้ ภายใต้การคุมของเยอร์เกน คลิสมัน กุนซือคนใหม่มีโปรแกรมลงอุ่นเครื่องกับอุรุกวัยและโคลัมเบีย โดยคิม มิน-แจคือหนึ่งแนวรับหลักของทีมลงสนามทั้ง2นัด แต่ผลงานกลับไม่เป็นดั่งใจนัก พวกเขาแพ้อุรุกวัย 1-2 และเสมอโคลัมเบีย 2-2 หลังจบเกมเจ้าตัวให้สัมภาษณ์กับสื่อบ้านเกิดว่า ตอนนี้สภาพจิตใจผมอ่อนแอ และเวลานี้ผมต้องการมีสมาธิโฟกัสไปที่สโมสรนาโปลีเท่านั้น ไม่ใช่กับทีมชาติ ผมไม่มีอะไรจะพูดมากกว่านี้ บทสัมภาษณ์ของคิม มิน-แจสร้างความไม่พอใจอย่างมากให้ชาวเกาหลีใต้ ทั้งที่การรับใช้ชาติคือเกียรติ แต่คุณกลับมองทีมชาติไม่สำคัญ นั่นจึงทำให้รถทัวร์จากโซลกังนัมปูซานอินชอนเซจู รวมถึงจุดอื่นๆในประเทศไปจอดหน้าโซเชียลเขาทันที แม้ต่อมาเจ้าตัวจะออกมาขอโทษในสิ่งที่พูดออกไป พร้อมอ้างว่าเขาลงเล่นมาทุกเกมติดต่อกันจนสุดท้ายร่างกายมันเหนื่อยล้าจนต้องระเบิดมันออกมา แต่นั่นมันอาจสายไปแล้ว เขาถูกโจมตีสารพัดทิศทางอย่างรุนแรงกระทั่งสื่อในประเทศเองยังโขกสับทัศนคติที่คิดจะพูดแต่ก็พูดอย่างไม่คิด ส่งให้ตัวเขาเองมีความบาดหมางกับโซนเพราะหลังจากบทสัมภาษณ์ดราม่าดังกล่าวโซนโพสต์ข้อความบนอินสตาแกรมว่าตัวเขามีความภาคภูมิใจและเป็นเกียรติที่ได้รับใช้ชาติตลอดมา แม้จะไม่กล่าวถึงใคร แต่หลายคนก็เข้าใจดีว่า ข้อความดังกล่าวที่เหมือนโพสต์ลอยๆ แต่จงใจเซาะใส่คิม มิน-แจเต็มๆ เอาเข้าจริงๆ คิม มิน-แจมีทางเลือกที่ดีกว่าพูดเช่นนี้ บาดเจ็บหรือกล้ำศึกหนักมาทั้งฤดูกาลก็ให้ต้นสังกัดแจ้งไปทางสมาพันธ์ฟุตบอลเกาหลีใต้ก็ได้ แต่เขากลับเลือกพูดออกมาแบบทำร้ายจิตใจคนเกาหลี ตอนนี้คิม มิน-แจกลายเป็นนักเตะที่ถูกวิจารณ์อย่างหนัก ว่าคิดถึงแต่เงินไม่คิดที่จะทุ่มเทเรื่องการรับใช้ชาติ บางคนเข้ามากระหน่ำว่าทั้งที่อาชีพนักฟุตบอลอย่างคุณได้สิทธิ์ยกเว้นเกณฑ์ทหาร แทนที่จะทำเพื่อชาติให้เต็มกำลัง แต่คุณกลับมาเนรคุณประเทศชาติ ขณะที่หลายคนตาหน้าไปแล้วว่าคิม มิน-แจคือคนทรยศ แม้จะมีคำขอโทษจากเจ้าตัวแล้วก็ตาม